สวัสดีค่ะ ย่าแดงนะคะ วันนี้มา ทานข้าว ตรงเลียบทางรถไฟ นี่เลียบทางรถไฟตรงนี้ นี่นี่นี่วันนี้ตอนเที่ยงคนเยอะ วันนี้คนเยอะ ร้านก็ปกติ นี่ร้านเขาเป็นร้านบ้านๆธรรมดา วันนี้ย่ากินเส้นหมี่ เส้นหมี่หมูตุ๋นแห้ง โหรถไฟมา รถไฟมาแล้วเนี่ยเห็นไหม โอ้รถไฟไปแล้ว นี่ข้างบนคือ ข้างบนคือทางด่วนศรีรัตน์ นี่เลียบทางรถไฟนี่อันนี้ลงใต้แต่ยังไม่รู้ว่าเมื่อกี้ เมื่อกี้ไปไหน เดี๋ยวทานข้าวกัน วันนี้ข้าวเที่ยงคนเยอะนะ วันนี้คนเยอะนี่เป็นร้านเป็นร้านบ้านๆปกติธรรมดา แต่คนเยอะ คนเยอะอยู่ เดี๋ยวดูก่อน วันนี้ย่าสั่งเส้นหมี่หมูตุ๋น วันนี้ย่าสั่งเส้นหมี่หมูตุ๋น ส่วนปู่เขาสั่ง ผัดผัก หมูกรอบ ไข่ดาวไม่สุก ของแดงเส้นหมี่ได้ก่อนอยู่แล้ว อืม ของย่าได้แล้ว ของย่าได้แล้ว อืม มีเครื่องปรุง เครื่องปรุงเขาจะอันใหญ่มาก เครื่องปรุงเขาจะอยู่ตรงนี้ ปรุงได้เลย มีทุกอย่าง พริก อันนี้พริก อันนี้นะ นี่พริกทอด พริกทอด น้ำซุปด้วย น้ำซุปด้วย นี่ค่ะ เส้นหมี่แห้งหมูตุ๋นของย่า ได้แล้ว ทานข้าวเที่ยงกันค่ะ อืม ผัดผักรวมมิตรหมูกรอบไข่ดาวไม่สุก อืม ของปู่วันนี้เขากินข้าว วันนี้ปู่เขากินข้าว ธนาคารธกสเข้ามากินนั่งรถ อิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว ไปค่ะ กลับ กลับ มีต้นกระดังงา มีต้นกระดังงา ไม่มีดอกนะ ต้นกระดังงาต้นนี้ไม่มีดอก ดอกยังไม่มี มองไม่เห็น แต่อัญชันดอกเห็นในอัญชัน อัญชันเต็มเลย อืม ร้านเขาอยู่ตรงนี้นะ ใครผ่านมาผ่านไปก็มากินได้นี่ เปิด อืม ร้านนี้ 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 ต้นไม้เยอะ ศาลตลิ่งชันอยู่ตรงโน้น อัยการก็อยู่ตรงโน้น แถวนี้ แถวนี้ ขายที่นี่เห็นไหม ขายที่ดินร้อยห้า ขายที่ดินหมดเลยแถวนี้ ขายหมดแล้ว อีกหน่อยต้นไม้ก็ไม่มีแล้ว มีแต่ ตึกรามบ้านช่อง ต้นไม้ต้นกล้วยต้นมะม่วงไม่เห็นแล้ว ไม่ที่
มาแล้ว
อะไรมาอีกอะ แดดร้อนมากเลยวันนี้ ร้อนจริงๆเลยเย็นนี้เคยดูนะ ฝนตกหนักเหมือนเมื่อวาน เมื่อวานก็ร้อนแบบนี้ฝนตกหนักมากเลย ฝนตกหนัก นี่ย่ายัง กำลัง กลับ นั่งพักก่อน นั่งรับแอร์ ดูนี่ อีกหน่อยนะ ตรงนี้จะไม่เป็นต้นไม้อีกแล้วเนี่ย ธรรมชาติก็จะไม่มีแล้ว เขาก็ประกาศขายที่กันหมดแล้วนี่ข้างๆ ตรงข้ามกับ ทางรถไฟนะ ตลิ่งชัน มันร้อนเมื่อวานนี้ไปรับไปปังก็ต้องใส่ปลอกแขนไป โอ้โห มันร้อนมาก
ตกเย็นเป็นไงล่ะ
อืม ดำมืดมาเลย โอ้ยดูรถคันนี้ทำไมขับช้าอย่างเงี้ย
เออต้มเตี้ยมต้มเตี้ยม
อืม
ไม่เหนื่อยหรือไงก็ไม่รู้
อืม
มองอยู่นะ
ต้องเปิดประตูใช่ไหม
เขียวพอดี เขียวพอดี
เขียวพอดีแล้วก็ไปทางกรุงนนท์
ได้ คุณลงสองรอบสามรอบแล้วเนี่ย มาทุกวัน
เออแล้วมันถ้า
แล้วคนนี้ไม่ค่อยได้มา
เออ
แต่คนนี้มาทุก
ถ้าถ้าไม่ไปทางนี้ก็ไปทางนู่นนะวัดละมุด
ไปเวสเกตไปเวสวิว
อืม เวดบิวออกกรุงนนท์ ที่วันนี้วันอะไรนะวันพฤหัสเหรอ
พฤหัสบดี
พฤหัสไม่มีตลาดนัด ก็มีเหมือนกันแต่ของน้อยพฤหัสตลาดกรุงนนท์
สบดี
สวัสดี แต่วันนี้รู้สึกว่าเสียงเตือนมัน
ไปซื้อเครื่องใหม่
อืมซื้อเครื่องใหม่
ถูกกว่าอีก
ใช่
เลขใหม่ด้วย เขาเรียกอะไรนะป้ายแดง
อืม แก้ไอคาว
สามสี่พันก็ซื้อเครื่องใหม่สบายเลย
แก้ไอคาวเขาบอกว่ามันแพงเกินบางเครื่องแก้ทีเป็นหมื่น
แล้วแก้ก็ไม่ได้แก้ไม่ไม่ดีเหมือนเดิม
อืมบางเครื่องแก้ไอคาวทีเป็นหมื่นแล้วแล้วแต่รุ่นด้วยนะ
โอ้ จะคุ้มไหมล่ะ
อืมจะคุ้มไหม เขาเลยบอกถ้าแก้ไอคาวไปซื้อใหม่ดีกว่า
เมื่อวานซื้อร้านหน้าร้านนี้โอ้โหไม่ได้เรื่อง เกือบ
อุ้ยทำไมเนี่ยแถวนี้ทำไมกับข้าวไม่ค่อยอร่อยเลยเนาะ อืมบิ๊กซีมินิบิ๊กซี กุ้งสองตัวก็โอเคตัวใหญ่อยู่ แต่ที่แพงคือ
ถ้าทีเดียวรู้เรื่อง
เออแต่ที่แพงที่แพงกล่องใส่เส้นมากกว่าใส่กล่องซะดีเลย ส่วนน้ำใส่ น้ำราดหน้าใส่ถุงปกติแต่เส้นใส่กล่องซะดีอะ
กล่องก็ประมาณห้าสิบแล้ว
อืม <laughs>
ทีหลังก็กินกล่อง
อืม ยังยังงงเลยอยู่ดีๆทำไมเส้นราดหน้าใส่กล่อง
ฮารุฮาลา
ใน ในความคิดเขาอาจจะแบบว่าให้เทเทน้ำราดใส่ในกล่องเลยอะมั้งเนาะ
ฮารุฮาลา
อืม
ก็ตักกินในกล่องเลยเหรอ
อืม
โอ้
ใช่
แทนถ้วยเลยเหรอ
ใช่ คิดว่าอย่างนั้นนะงั้นเขาไม่ใส่
เร็วๆที่จ้าไอ้หนูคนนี้
ถ้าอย่างนั้นเขาไม่คงไม่ใส่กล่องมาให้หรอกใช่ป่ะ
อืม ฮารุฮาลา ให้เด็กมาเดินซื้ออะไรข้ามถนนรถลาย
ไหนอะ
เมื่อกี้ฝั่งนี้
เหรอ
เข้าไปปัง
เนี่ยดิมเพชรนี่ของกินก็มีนะแต่ก็แพงเหมือนกันนะเนี่ยแพงเหมือนกันนะ อันนั้นรถของอะไรอ่ะ
รู้นะ
ชาญรัตน์วรรัตน์ ยังชอบสับสนชาญรัตน์กับวรรัตน์เนี่ย
โรงเรียนคนรวย
อืมเนี่ยวรรัตน์วรรัตน์กับชาญรัตน์เขาพี่น้องกัน
น้องกัน
อืม
มาเจอกันทุกวัน
เสียดายตลาดนี่จังอะ
ราชโยยี่
อืม ไม่มีแล้วชัยโยโหหิ้วอะไร
ไม่เกิดแล้ว
เออแปลกแปลกที่ที่จอดรถเขาก็มีนะ แต่ทำไมถึงไม่มีแม่ค้ามาขายหรือค่าที่แพง
เออ
ตู่เขากินข้าวแถวนั้นนะ
ไม่ได้กลับ
อืมไม่ได้กลับ
ให้ แดงไปรับตอนเย็น
อืม กินข้าวกับพวกไอเบียร์มั้ง
อืม อืมอืม อืม แล้วไปปังปังมีไหมนะ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะถึงบ้านย่าแล้วสวัสดีค่ะ